ก็เป็นเวลากว่าเกือบ สอง ปีแล้วนะครับ ที่ผมได้สั่งหนังสือจากต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ Amazon วันนี้นะผมก็จะมาสั่งหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า สอง ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยทางเว็บไซต์ Amazon เขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่า อันดับแรกนะครับเราก็ต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ Amazon ก่อน แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการสมัครสมาชิกนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยสอนเอาไว้นะครับ ในคลิปนั้นเนี่ยก็สอนละเอียดตั้งแต่กดเข้าสมัครสมาชิกจนถึงกระทั่งกรอกข้อมูลบัตรเดบิตบัตรเครดิต แล้วก็กรอกที่อยู่อะไรทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับ และหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปเลือกหนังสือหรือว่าสินค้าที่เราต้องการนะครับ อย่างของผมก็จะเป็นเล่มนี้นะครับ หนังสือของ Joe Abercrombie First Law Trilogy นะครับ อันนี้มีทั้งหมด หก เล่มด้วยกันนะครับ ก็ราคา สองพันหนึ่งร้อยสาม บาทนะครับ แล้วก็จะมี import charge นะครับ ก็คือเป็นภาษีนำเข้านะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเคยสั่งหนังสือเนี่ย มันจะไม่มีภาษีนำเข้าแต่ปัจจุบันนี้นะครับ หนังสือก็ต้องเสียภาษีนำเข้าในประเทศไทยแล้วเช่นกันนะครับ แล้วก็กดดูรายละเอียดตรง details ข้างล่างนี้เขาเขียนไว้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม global shipping ค่าส่งของผมเนี่ยมันเป็นศูนย์บาท ก็เพราะว่าหนังสือหรือว่าสินค้าบางอย่างเนี่ยเขามีกำหนดว่าเขาจะส่งฟรีก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยสั่งซื้อสินค้าในราคาประมาณอ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปนะครับ แต่อันนี้แค่เฉพาะบางสินค้านะ บางสินค้าก็ไม่มีตัวส่งฟรีตรงนี้นะครับ ก็ต้องเสียค่าส่งกันไป ก็ดูดีๆนะครับ แต่ละสินค้าเนี่ยเขาก็จะมีระบุอยู่ว่าเขาส่งฟรีได้หรือเปล่า พอเลือกได้ปุ๊บนะครับ เราก็กด buy now นะครับ เหมือนเดิมเลยที่เราเคยทำ พอกดเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้น select a delivery address นะครับ ก็คือเลือกที่อยู่ที่เขาจะส่งให้เรา อันนี้ก็เป็นที่อยู่ที่ผมเคยกรอกเอาไว้แล้ว พอตรวจสอบว่าถูกต้องนะครับ เราก็กดปุ่มสีเหลืองข้างๆนะครับ แล้วจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้ารายละเอียดตรงนี้มาให้นะครับ ก็จะมีเขียนบอกว่า arriving จะมาถึงเมื่อไหร่ อันนี้ก็คาดว่าจะมาถึงประมาณวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดราคาที่เราต้องจ่ายทั้งหมดนะครับ รวมภาษีนำเข้ารวมอะไรหมดแล้วนะครับ ของผมก็จะอยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปดจุดแปดแปด บาทไทยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดว่า import charges เนี่ยมันคืออะไรมีรายละเอียดยังไงก็กดคลิกเข้าไปดูได้ครับ พอกดคลิกเข้าไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นรายละเอียดมาให้เราอ่านนะครับว่ามันมาจากไหนเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มสีเหลืองอีกรอบก็คือบอกว่า place your order in ที เอช บี นั่นคือสั่งด้วยสกุลเงินไทยบาทนั่นเอง พอกดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่า order placed thanks นะครับ ก็คือ order ของเราเนี่ยถูกสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนวันที่ผมสั่งนะครับ ก็เป็นวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ เขากำหนดว่าหนังสือจะมาถึงวันที่ประมาณ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง ตุลาก็ใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์ได้นะครับ เดี๋ยวมารอดูว่าหนังสือเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่
Several days later.
และตอนนี้นะผมก็ได้ ของมาถึงบ้านผมแล้วครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกพอดีเลยครับผมออกไปรับเมื่อกี้เนี่ยก็ กล่องพัสดุก็เปียกนิดนึงนะครับ แต่ไม่น่าจะกระทบอะไรกับข้างในครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าได้มาดี สมบูรณ์แค่ไหนครับ กับการสั่ง Amazon ครั้งที่สองของผมนะครับ อุ้ย Damn เปิดออกมาแล้วนะครับ ผมสั่งไปทั้งหมด หก เล่มด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็มีพลาสติก bubble นะครับ บางๆไม่หนามากนะครับ ใส่มาให้ อู้ นี่นะครับ First Law Trilogy นะครับ ด้านในก็มี บิลนะครับของ Amazon กล่องวางก่อน ก็ ดูดีนะครับ bubble ก็ไม่ได้หนาอะไรมากนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูข้างในว่า มีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีพลาสติกคาดมาให้อีกนะครับ เนี่ยมีคาดเป็น รูปกากบาทเครื่องหมายบวกนะครับ แต่ว่าหนังสือที่มี shield อยู่เนี่ยมันจะมีแค่ สามเล่มหลังนะฮะที่มี shield พลาสติกครบ ครอบอยู่ แต่สามเล่มแรกเนี่ย ไม่มี shield พลาสติกมาให้นะครับ อันนี้ออกก่อน นี่นะครับ Joe Abercrombie นะครับ Best Served Cold นี่เป็นสามเล่มหลังนะครับ แต่ซีรีส์หลักเนี่ยจะเป็นสามเล่มแรกนี้นะ First Law Trilogy นะครับสามเล่มนี้ก็ซึ่งเป็นสามเล่มที่มี shield ใส่มาให้นะครับ ผมคาดว่าที่เขาไม่มี shield พลาสติกใส่สามเล่มนี้มาได้เพราะว่ามัน ไม่ได้อยู่ในชุดเดียวกันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ แต่ผมชอบเอ่อ ความรู้สึก texture ตรงนี้มากครับบนปกหนังสือมันดู หยาบๆนะฮะ ไม่ได้เหมือนแบบเรียบๆนะฮะคุณต้องลองจับเองนะผมผมไม่เคยมีหนังสือที่มันแบบ texture แบบนี้มาก่อนนะผมชอบอันนี้ เล่มนี้จะเป็นลื่นๆนะครับแปลก เล่มนี้ก็มี texture เหมือนกันนะครับมี texture หมดเลยครุขระครุขระนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะครับว่าหน้ามีขาดอะไรหรือเปล่า รวมแล้วนะครับก็โอเคนะครับ ไม่ได้แย่อะไร อันนี้หน้าคนแต่งนะครับ Joe Abercrombie Red Country แต่ผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นหนังสือซีรีส์เดียวกันแต่หน้าปก texture มันไม่เหมือนกัน อันนี้นะเป็นเรียบๆแบบที่เราสัมผัสได้กับหนังสือทั่วไป แต่เนี้ยมันคือมี texture ขรุขระ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะ คุณต้องดู ไม่แน่ใจว่ามันเห็นหรือเปล่า เห็นไหมมันจะมีความเป็น texture ขรุขระขรุขระนะครับ มันเหมือน feel แบบกระดาษร้อยปอนด์นะฮะ แล้วมันมี texture ขรุขระ เล่มนี้ก็เป็นนะ แต่ผมชอบนะแบบนี้ดีกว่าแบบอ่าอีกอันหนึ่งที่มันเรียบๆ Three men one battle no heroes ชึบ ก็สำหรับครั้งที่สองนี้ผมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะพอใจนะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ย ที่ผมเคยสั่งกับ Amazon มัน มี หนังสือชำรุดเล็กน้อยนะมีมีรูในหน้าหนังสือหนึ่งหน้าด้วยแต่ผมไม่ได้ ถ่ายรูปไว้นะโอเคนะครับสามเล่มนี้นะก็เป็นซีรีส์หลักของ Joe Abercrombie นะครับ The First Law Trilogy นั่นเองอันนี้ก็เป็นเล่มแรก The Blade Itself นะครับเหมือนเล่มอื่นนะครับเล่มนี้ก็มีความแวววาวแล้วก็มี texture บนหน้าปกนะครับ โอ้ดูมีความพรีเมียมมากนะฮะ มาสุดยอด เล่มที่สองก็จะเป็น Before They Are Hanged นะครับ ก็มี texture อีกเหมือนกันนะครับ หน้าก็ไม่เยอะมากครับประมาณ ห้าร้อย หกร้อย หน้า อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ Grim Dark ซีรีส์แรกนะครับที่ผมได้ลองอ่านสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าพัสดุเนี่ยขนส่งอะไรเข้ามาส่งอ่าที่ผมออกไปรับแล้วก็ได้มีการโทร มาแจ้งก็คือเป็นของเคอรี่นะครับเคอรี่เนี่ยเขาก็โทรมาแจ้งผมสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เขาจะเข้ามาถึงบ้านก็บอกว่าพัสดุเดี๋ยวจะมาส่งแล้วนะและเขาก็ แค่นั้นครับผมก็ไปรอหน้าบ้านแล้วเขาก็ ขับรถมาส่งพัสดุผมก็แนะนำว่า ให้มีคนอยู่บ้านเอาไว้นะครับ เผื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องให้พัสดุคุณเนี่ยเปียกฝนเหมือนที่พัสดุผมเนี่ยเกือบเปียกฝนนะถ้าผมไม่อยู่บ้านวันนี้เนี่ยก็น่าจะเปียกโชกเลยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องเวลาที่ใช้ในการสั่งนะครับก็ตามกำหนดเนี่ยเขาจะมาส่งในวันที่ สิบแปด ตุลาคมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคมก็เร็วกว่ากำหนด ถึงหกวันก็คือเกือบหนึ่งอาทิตย์เลยอ่ะคุณ ถ้าคุณดูจากในเว็บ Amazon เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันไม่ได้อัปเดต ตรงตาม real time ที่แท้จริงนะครับมัน ของมาถึงบ้านคุณแล้วแต่ว่า ในเว็บเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ tracking ว่ามันกำลังมาถึงบ้านคุณนะฮะก็อย่าไป ดูเว็บมากเกินไปนะปล่อยใจตามสบายๆนะครับแล้วก็รอหนังสืออยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าถ้าผมสั่งหนังสือหกเล่มนี้เนี่ยจากประเทศไทยซึ่งก็ผ่านร้านหนังสือชื่อดังอย่างคิโนคุนิยะที่เรารู้จักกันเนี่ยราคาจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วว่า และ ทำไมผมถึงเลือกที่จะสั่งจาก Amazon แทนที่จะสั่งจากประเทศบ้านเรา ตอนนี้ครับก็อยู่ในหน้าหนังสือ First Law Trilogy นะครับที่ผมสั่งไปเมื่อกี้แต่อันนี้คือ Box Set ของทั้งสามเล่มนะครับ ซึ่งสามเล่มนี้เนี่ยก็อยู่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท แต่ว่าถึงแม้ ผมอยากจะสั่งจากเว็บนี้เนี่ยก็ไม่สามารถสั่งได้นะเพราะว่ามัน out of stock อยู่นะครับของหมดนั่นเอง และนี่ยังไม่รวมอีก สาม เล่มที่ผมสั่งไปนะครับ อีก สาม เล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวดูราคาว่าราคาเท่าไหร่ อีก สาม เล่มนะครับ คือ สาม เล่มนี้นะครับ Bed Red Country The Heroes แล้วก็ Bed Serve Cold นะครับ เล่มละประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท ผมตีว่าเป็นประมาณ อ่า พันห้าร้อย แล้วกันครับ สามเล่มอีก พันห้าร้อย รวมกับอันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาทได้เท่าไหร่ รวมแล้วอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมสั่งจากเว็บไซต์ Amazon ผมสั่งไปในราคา สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาท ซึ่งส่วนต่างก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้า บาท ก็ ห้าร้อย นี่ก็มีค่าอยู่นะครับ ไม่ใช่เงินน้อยๆเลย คุณซื้อหนังสือได้อีกเล่มหนึ่งอะ แต่ถ้าคุณต้องการความมั่นใจนะครับ ว่าหนังสือนี้จะอยู่ในสภาพที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็คมาอย่างดีผมว่าแนะนำให้เลือกสั่งจากเว็บคิโนคุนิยะประเทศไทยเรานี้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงเล็กน้อยนะครับ คุณก็ต้องดูร้านค้าด้วยว่าคุณสั่งจากร้านไหนของ Amazon ว่าเขาจะแพ็คสินค้ามาถึงประเทศไทยถึงหน้าบ้านคุณได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่กับการสั่งจาก Amazon นะครับ ถึงว่าจะถึงแม้ว่าจะรอนานเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ไม่ได้รีบอยู่แล้วนะครับ And that's it. Let me know what you think about this video in the comment section, and I'll see you guys later. Goodbye for now.